วันจันทร์ที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที
ในนามของกบคอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ขอบพระคุณท่านรองนะครับที่ได้บรรยาย
ที่ห้องประชุมอินทรีกรมประมง นายประเทศ ซอรักษ์รองอธิบดีกรมประมง
แล้วก็ช่วงที่สองจะถึงวันที่ ยี่สิบสี่
เป็นประธานในพิธีเปิดการฝึกอบรมหลักสูตร
และตอบสนองต่อความต้องการของประชาชนอย่างแท้จริงคือภารกิจท่านดังนี้ค่ะ
การปฐมนิเทศและการสัมมนาร่วมกัน หลักสูตรต้นกล้าข้าราชการ
ผู้รับผิดชอบ
รุ่นที่ สี่
ความคาดหวังและเป้าหมายของนโยบาย
ประจำปีงบประมาณสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
จริงๆนะครับที่เรา
ผ่านระบบออนไลน์ Zoom Cloud Meeting
ต่าง สีเปิดการศึก
เพื่อให้ข้าราชการบรรจุใหม่จำนวน
ทุกท่านจำเป็นต้องปรับตัวและพัฒนาตนเองให้ทำก่อน
เจ็ดสิบสี่คน ทราบถึงวิสัยทัศน์ พันธกิจและภารกิจของกรมประมง
เหตุการณ์ที่ขอความเชื่อมั่น
มีความเข้าใจในระบบราชการและบทบาทหน้าที่ของการปฏิบัติตนเป็นข้าราชการที่ดี
จะเพื่อให้ทุกท่านสามารถปฏิบัติงานได้อย่าง การเสริมสร้างสมรรถนะและทักษะที่จำเป็นสำหรับการดำรงรูปแบบการเรียนรู้
มีความรู้และทักษะที่จำเป็นต่อการปฏิบัติราชการ
กฎ ระเบียบ
รวมถึงการนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
และกฎหมาย สุจริต
มาปรับใช้ในการดำรงชีวิต
บริสุทธิ์ ยุติธรรม ประพฤติตนเป็นคนดีมีคุณ ขอให้พวกเราได้ใช้โอกาสนี้ในพวกเราได้รับเกียรติจากวิทยากรที่มีความรู้ ผมจึงขอขอบคุณวิทยากรทุกหลักสูตรการปฐมนิเทศและการสัมมนาร่วมกันหลักสูตรต้นกล้า ประมงทุกท่านนะครับ ก็แสดงความยินดีกับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับในที่ได้รับการต้องฝึกฝนกันนะครับ แต่ว่าน้องๆก็มีความสามารถในระดับหนึ่งนะครับ สามารถสอบ เป็นข้าราชการในกรม ที่เราเรียนหนังสือมากับทุกวันนี้นะครับ พวกเรา จะทำให้เป็น สูงขึ้นไปนะครับ ในระดับได้